สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Paseeja ก็พามา ชมสวนเหมือนเดิมค่ะ ลมเย็นมากเลยวันนี้อากาศเริ่มจะหนาวแล้วเนาะ วันนี้จะพามาชมต้นขนุนค่ะ ต้นขนุนในสวนของ Paseeja มีกี่ต้นเดี๋ยวเราไปนับดู นะคะ อันนี้เป็นขนุนทองประเสริฐจ้ะ นี่กำลังงามเลย เป็นขนุนทองประเสริฐนะคะเพื่อนๆ ปลูกด้วยกิ่งตอนค่ะ ปลูกมาได้2 ปีแล้วมั้งเนี่ยจำไม่ค่อยได้ละ น่าจะ2 ปีแหละ ประมาณ2 ปี มีตะไคร้ด้วย ไม่ได้มาพัฒนาเลยค่ะ มัวแต่เฝ้าคนป่วย นี่ต้นที่2เป็นขนุนทองประเสริฐนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ต้นสูงละ ขนุนทองประเสริฐค่ะ งาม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  นี่งามมากเลย ใบมันใบเขียว ใบเขียวมันเงาเลยค่ะ นะ ยอดกำลังแตกยอดอ่อนขึ้นมาอีกงามมาก เนี่ยค่ะ แตกยอดอ่อนงามเลยอ่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่า พอเข้าหน้าแล้งแล้วเนี่ยเขาจะแตกออกมาแบบนี้หรือเปล่า เนี่ยค่ะ ต้นที่3 ต้นที่3ก็ได้แค่นี้ ต้นไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะ ต้นนี้ สองต้นแรกอะโตอยู่ ต้นนี้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ปลูกมาได้2 ปีแล้วค่ะเพื่อนๆ ตะไคร้ก็งามค่ะ นี่ต้นที่4ขนุนทองประเสริฐต้นที่4ค่ะ อ้าว มีดอกแล้วนี่ มาดู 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 มีดอก มี นี่ จะได้กินลูกแล้ว นี่ไง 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 นี่ต้นที่5ค่ะ คุณตาก็มาปลูกไว้ถี่มากเลย คุณตาปลูกเอาไว้ถี่มาก ต้นนี้ต้นใหญ่อยู่ ปีหน้าคงจะได้กินลูกมั้งเนี่ย ต้นเขาใหญ่แล้วอะค่ะ แล้วคุณตาก็จะปลูก ตะไคร้เอาไว้ สับวางเอาไว้อะค่ะ นี่ต้นที่6นะคะ เพื่อนๆ ขนุนคุณตาปลูกไว้ ในสวนของป้าศรีนี่แหละค่ะ ต้นที่6แล้วก็มานี่อีกต้นที่7ค่ะ นี่ต้นที่7แตกยอดอ่อนงามเลย เช้านี้ลมก็เย็นๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่1พฤศจิกายน ก็ก้าวเข้ามาเป็นหน้าหนาวเต็มตัวแล้วเนาะ หน้าหนาว นี่ตะไคร้ก็งามงามค่ะ งามมาก ต้นที่7ต้นที่8ต้นที่9ละ ขนุนทองประเสริฐนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็จะมีด ดอกละ เนี่ย มีดอกแล้วค่ะ ต้นนี้ไม่งาม ต้นนี้ไม่งาม ต้นเล็กนิดเดียว เพื่อนๆคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าศรีด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ